เธอไม่ต้องรีบโตไปหรอกนะ ไม่ต้องเก่งตลอดเวลา ไม่ต้องเข้มแข็งกับทุกอย่าง ไม่ต้องรีบเอาชนะทุกสิ่ง ไม่ต้องรีบเข้าใจทุกเรื่องในชีวิตตอนนี้ก็ได้ แม้ว่าโลกข้างนอก มักทำให้เธอรู้สึกกดดันว่าเราต้องรีบโต ต้องเก่งอยู่เสมอ ต้องหาคำตอบให้ได้เร็วที่สุด และต้องสำเร็จเหมือนอย่างใครหลายคน แต่ในความจริง ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง และเธอมีสิทธิ์เต็มที่ ที่จะค่อยๆเติบโตในแบบของเธอเอง โตอย่างช้าๆก็ได้ โตแบบไม่สมบูรณ์ทุกวันก็ไม่เป็นไร จะมีรอยแผล มีน้ำตาบ้าง หรือมีคำถามที่ยังไม่มีคำตอบอยู่ในใจ ก็ยังเรียกว่าเติบโตเหมือนกันนะ เพราะบางที การเติบโตที่แท้จริง คือการยอมรับว่า เรายังไม่เข้าใจทุกอย่างก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบวิ่งไปถึงเป้าหมาย หรือถึงเส้นชัยก่อนใคร แค่ใช้ชีวิต ในจังหวะของเธอเอง ช้าได้ แต่ใจต้องไม่ละทิ้งตัวเองนะ ค่อยๆเติบโต และเติมพลังใจเล็กๆให้ตัวเอง แค่พอให้หัวใจเธอยิ้มได้ ในทุกๆวัน แค่นั้นก็พอแล้วนะ เธอจะมีเสียงนี้ ที่เป็นกำลังใจให้เธอเสมอนะ Sweet Thinks Daily จากไข่หวานถึงคุณ ที่นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับหัวใจที่อ่อนล้าของเธอนะ